ค่ะ การแยกตัวประกอบนะคะในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะมันจะมาสูตรหนูต้องจำสูตรให้ได้นะคะ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็แยกได้เป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b หรือใครจะจำเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะแยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังก็ได้นะคะจะไปเจอเยอะอยู่ในแคลคูลัส1แคลคูลัส2การหาลิมิตนะคะงั้นตรงนี้เนี่ยนะก็มองเป็น x กำลังสองลบด้วย2กำลังสองได้แล้วก็เข้ากฎผลต่างกำลังสองหนูก็แยกได้เป็นหน้าลบหลังก็คือ x ลบ2คูณกับหน้าบวกหลังเนี้ยค่ะหรือเราจะไปเจอ x กำลังสองลบด้วย16อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือ 16y กำลังสองนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะตรงนี้เราก็มองเป็น x กำลังสองลบด้วย 4y ทั้งก้อนยกกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็แยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับอะไรคะหน้าบวกด้วยอะไรนั่นเองบวกหลังนั่นเองค่ะ